สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่าง 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 91 นะคะ เลขเด่น 795 นะคะ เข้าที่ 9 หลัก 10 นะคะ เลขเด่นนะคะ 684 นะคะ เข้าที่ 8 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 806 นะคะ เข้าที่ 8 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 684 นะคะ เข้าที่ 6 หลัก 10 นะคะ เลขเด่น 917 นะคะ เข้าที่ 9 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 573 นะคะ เข้าที่ 3 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น 917 นะคะ เลขที่ออก 79 เลขเด่นมา 2 ตัวนะคะงวดนี้ เลขเด่นนะคะ 917 นะคะ เลขที่ออก 78 เข้าที่ 7 หลัก 10 นะคะ เลขเด่น 9 ขออภัยค่ะ 795 นะคะ เข้าที่ 9 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 135 ขออภัยค่ะ 139 พูดผิด เข้าที่ 9 นะคะ หลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมา ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 7 นะคะ 9 5 วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 แล้วก็รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่ 1 รางวัลที่ 1 นะคะ ใช้หลักพัน ส่วนรางวัลเลขท้ายนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ 3 นะคะ บวกตามด้วย 1 หลักร้อย แล้วก็บวก 3 คงที่นะคะ ได้ 7 นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ 7 7 บวก 2 ได้ 9 นะคะ 9 บวก 6 ได้ 15 ใช้ 5 นะคะ เลขเด่นก็คือ 7 9 5 นะคะ สูตรแรก ต่อกันด้วยสูตรที่ 2 นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 61 เลขเด่นนะคะที่ได้คือ 571 นะคะ เข้าที่ 1 หลักหน่วย เลขเด่น 359 นะคะ เข้าที่ 9 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 137 นะคะ เข้าที่ 3 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 915 นะคะ เข้าที่ 9 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น 804 เข้าที่ 8 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น 026 เข้าที่ 0 นะคะ หลักหน่วยเลขเด่น137นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะเข้าที่7หลัก10นะคะเดินที่หลักหน่วยทั้งหมด6งวดนะคะแล้วก็ หลุดเข้ามาที่หลัก10นะคะงวดนี้งวดแรก นะคะทั้งหมดสถิติย้อนหลังนะคะทั้งหมด7งวดนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ571นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1แล้วก็รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลักหมื่นนะคะ4บวก5หลักร้อยนะคะคูณด้วย2นะคะเป็น0นะคะ4บวก0แล้วก็ หลักหน่วยล่างนะคะคูณ2ได้18ใช้8นะคะแล้วก็บวกตามด้วย3คงที่4บวก0บวก8บวก3นะคะ ได้15เลขเด่นตัวแรกคือ5 5บวก2นะคะได้7 7บวก4นะคะ7บวก4ได้11 7บวก4ได้11เลขเด่นที่ได้ก็คือ571นะคะ อันนี้แอดนำเลขเด่นทั้ง2สูตรนะคะมาคู่กันให้ท่านผู้ชมดูนะคะสูตรที่1นะคะ เดินตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก91ส่วนสูตรที่2นะคะ เดินตั้งแต่งวดที่ออก61นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขเด่นสูตรแรกได้684นะคะส่วนสูตรที่2ได้571นะคะ คู่กันนะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ917นะคะสูตรที่2 359นะคะงวดนี้ชน เลขเด่นสูตรนี้นะคะได้573นะคะส่วนสูตรนี้นะคะได้137นะคะเลขออก43ชนนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะสูตรที่1ได้917นะคะส่วนสูตรที่2ได้915นะคะเลขที่ออก79สูตรที่1ได้7สูตรที่2ได้9นะคะคู่กันนะคะ สูตรที่1นะคะเลขเด่นได้917ส่วนสูตรที่2นะคะได้804เลขที่ออก78คู่นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะเลขเด่นนะคะได้9ได้7 9 5นะคะส่วนสูตรนี้ได้0 2 6นะคะ เลขที่ออกคือ90เนาะ คู่นะคะแล้วก็ส่วนงวดนี้ได้139นะคะสูตรนี้ได้137เลขที่ออก79คู่กันนะคะส่วนงวดนี้เนาะเลขเด่นสูตรแรกนะคะได้7 9 5นะคะสูตรที่2ได้5 7 1นะคะ ก็จะมีเลขที่ชนกันนะคะ อยู่ที่ 7 5 5 7 นะคะ ก็จะชนกันที่ 2 ตัวเนาะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นสูตรแรกก็ได้ 795 นะคะ สูตรที่ 2 ก็ 579 นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ